ครับวันนี้ก็ผมก็ จะมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นยศนะครับ ตามจริงผมอยากจะทำสมาชิกมากเลยนะครับ แต่ว่า ผู้ติดตามยังไม่ถึง 500 แล้วก็ยอดชม ยังไม่ถึงเหมือนกันเลยทำไม่ได้นะครับ แต่ผมก็อยากทำไว้ก่อนนะครับ เป็น Support sp นะครับ ส่วน Support sp มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะแจกโมเดลนะครับ แต่ว่าโมเดลวันนี้ก็ ถ้ามีคน เข้ามาหรือว่ากดไลค์สำหรับคลิปนี้เยอะๆนะครับ ผมก็จะแจกเรื่อยๆนะครับ ใครขออะไรมาก็สามารถ ผมก็จะแจกเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ อยากได้สคริปต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์ชื่อ map มาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่าอาจจะเป็น no key มั่ง get key บ้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสคริปต์นะครับ ไอห้องสคริปต์ตรงนี้นะครับ คลิปที่ผมลงนะครับ วันนี้วันที่ 16 แล้วก็หลังจากวันที่ 16 นะครับ คลิปที่ผมลง ก็จะมีสคริปต์ทุกสคริปต์อยู่เลยนะครับ แล้วตั้งแต่วันที่ 16 ยาวไปถึงตลอดกาลเลยนะครับ ถ้าผมลงคลิปก็จะมีสคริปต์นั้นอยู่ในนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาลิงก์ผมนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็สอนสร้างโปรนะครับ สอนสร้างโปรผมก็ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ เป็น คลิปที่ผมเคยดูไว้นะครับ แล้วผมก็ จะเอามาให้ทุกคนดูแล้วก็เผื่อใครแบบอยากสนใจจะได้ทำเป็นแนวคล้ายๆแนวทางนะครับ แต่ว่าผมไปดูเขามาผมไม่ได้มาสอนเองนะ ผมจะให้คลิปที่ผมเคยดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นของฟรีเหมือนกัน ก็ ใครสนใจก็ลองสมัครกันมาดูนะครับ เข้า sp นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับ ก็มาแนะนำสมาชิกเฉยๆนะครับ เหมือนเป็นสมาชิกแต่ว่าผม ยังสมัครไม่ได้